เอ้าใครมาเปิดประตูไว้แบบนี้มันก็เข้าทางสิครับผม โอ้ใครมาเปิดประตูไว้แบบนี้นะครับ โอ้ยเข้าทางหนูแจงเลย ไปแล้วไปแล้วนะครับผม ฮะ อ๋อเจอม้านะครับ เจอม้าบ่เนี่ยเอ้ยขี่ม้ากลับๆนะครับผม ไป ไปอีกแล้ว อ่ะ ดูนะครับผมเพียบเลยกล้วยพวกเรานะครับผม โอ้ อ่ะ เออเฮ้ยเฮ้ยว่าหน้าคลั่งไว้เฮ้ย อ๋อโอ้หนูออกไปไม่ได้เลยลูก อ่ะเดี๋ยวเปิดก่อน มามา จะได้เลย มา อ๋อให้บุฟเฟ่เลย สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับผมวันนี้ <laughs> อ่าวันนี้เราเดินกลับบ้านนะครับกับจุ๊บแจงนะครับตอนนี้ก็ติดอยู่กอไผ่ประมาณสักสิบนาทีแล้วนะครับไม่ไปไหนเลยนะครับ อ่ะรถนะครับรถ เออมันอร่อยที่นอต้นไผ่นี่ไผ่นี่เป็นไผ่น้ำนะครับโอ้ โอ้ อ่าเป็นไผ่น้ำนะครับผม แต่ช้างกินได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเป็นธรรมชาติของเขานะครับ อ่าก็ที่ผมไม่ได้ไลฟ์มาก็ ผมปลุกแม่เขียวขนตางอนอยู่นะครับวันนี้ <laughs> อ่าปลุกแม่เขียวขนตางอนนะครับ มาเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอร่อยเท่านั้นต้นไผ่นี่ เจ๊เยอะ โอ้อร่อยจริงๆเลย นี่นะครับกินดูท้องนะครับดูท้อง <laughs> ไม่ได้รีบกลับบ้านอะไรเลยนะครับผม รถรถรถเช็ดไปมวย นะ ขอแวะก่อนกันแล้วกันนะครับผม อ่า <laughs> อร่อยมากเลยนะแจงเอ้ยแจงป้ามันมืดแล้วนี่ เจ๊เยอะ เจ๊ จ้าจะยองเนื้อกับเมื่อกี้ อ่า วันนี้กินกล้วยไปเยอะนะครับช่วงนี้แจงอ้วนมากนะครับผม อ้วนๆแหละดูนะครับ แน่นมากนะครับท้อง จ้ะเยอะ จ้ะเยอะพอมาลูก จ้ะเยอะจ้ะไปทางนู้นปะ อ่านี่นะครับผมโอ้ดูบรรยากาศนะครับผม ตอนนี้น่าจะ เกือบหกโมงแล้วนะ อ่ะ น่าจะเกือบหกโมงแล้วนะครับ อ่าเข้าหน้าหนาวแล้วมันจะ อ่ามันจะมืดเร็วนะครับผมช่วง เข้าหน้าหนาวแล้วจะมืดเร็วนะครับก็ ก็เลยแบบต้องเปลี่ยนเวลานิดหนึ่งนะครับผมเวลาในการไลฟ์นะครับแต่วันนี้ไลฟ์ไม่ทันนะครับ <laughs> วันนี้ก็อยู่กับช่างนะครับมาซ่อมไม่เขียวขนตางอนเจ๊เยอะบึนแม่เจ๊เยอะ โอ้กินได้สบายนะครับผมนี่ อ่ามีหนามนะครับก็กินได้นะครับมันคือธรรมชาติของเขานะครับที่เขาอยู่ด้วยกันมานะครับ ฮึบ เออ ตกใจไปเลย ไปถ้าไม่กินก็เอาไป หลบไว้ข้างทางเออเอาไปโยนไว้เอา โยนไว้ทางโน้นปะ ปะแล้วเออนี่รถจะได้ไม่เหยียบนะครับผมน้ำเลยนะไผ่น้ำนะครับ พี่น้องมา ไปพวกเรา ไปกันเยอะเร็ว เร็ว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 แจ้งเลย ไปถ้าไปแบบนี้จะไปบุกคลังกล้วยไหมเนาะ ถ้าแจง <laughs> กันนะครับแมงแมงอะแมงอะไรแมงเล็กๆอะครับผม ดูนะครับผมโอ้ เยอะมากเลยนะครับ ขับรถยากมากนะครับ ไปเริ่มเร่งแล้วนะครับผมแอบเนอะเบนม้อยพี่ อุ้ยทำไมท้องตึงทะลุก หนูกินอย่างเยอะเลยบ่แจงฮะ ป่ะกลับบ้านด้วยกันนะครับผม เริ่มเร่งแล้วครับ เฮ้ยเบนกันอ่ะกี่ฮะ หนูจะขับเลนขวาได้ยังไงลูกหนูต้องขับเลนซ้ายสิลูก โอ้ดูท้องฟ้านะครับผม เออ ป่ะ แป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวนะมืดเลยครับผม ฮ่า เดี๋ยว โอ้แมงอะไรเนี่ย แมงนะครับแมงแมงเต็ม เยอะมากแมงที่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 มาแบบ ชอบมาตรงหลอดไฟอะครับแมงแมงนั่นแหละ
ผิดตัวไหมเนี่ยผิดตัวไหมเนี่ย
<laughs>
อ๋อแจ้งซะ
อ่ะไป ไปครับผม ไปไหนก็มีแต่คนทักนะครับพวกเรานะครับผม <laughs> เนี่ย ลงทันแล้วแล้วมั้ง
นะลูกน้อง
<laughs> อ่ะลูกน้องแกมาแล้วกันเนี่ย
อยู่ลาบูล
เออว่าบอกก็เรื่องเลยกันเนี่ย เออโยมเลยไป จ้ะปลาแจง อ่ะ มา ตอนนี้เข้าหมู่บ้านปุ๊บมันในนั้นมากเลยครับผมทุกคน แบบย้อนแสงมากเออ ก็ โอ้โห ย้อนแสงสุดๆไปเลยนะครับผม ไปเล่งกัน รีบไปบ้านเลยจังละ ไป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  ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว แอบเนื้อ นี่ ต้น นี่ต้นกล้วยนะครับที่แจงชอบฉก เล่นไป บุญจะมาเบนมวย เบน เราจะมาสโลว์ตรงนี้ไม่ได้นะลูก เฮ้ยมาไป ไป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  อ๋อจำได้แล้วท้องฟ้าแบบนี้เขาบอกว่าจะลมนะจะลมจะลมนะ เฮ้ยเพื่อน เข้าสู่หน้าหนาวนะครับผม ปลายฝนต้นหนาว จ้ะที่ไป อืม มืดมากนะครับผม อ่ะใครเปิดไฟไว้เนาะไม่ยอมมา อ่ะทางนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวไป ไปไป ไปไปไป ให้เดินก่อนแจงเลยกันแล้วกัน โอ้แกเปิดไฟสูงไว้ด้วยนะครับผม โอ้ แสบตามาก วัยรุ่น โอ้วัยรุ่นจะขับรถเร็วไปไหนเนาะ อ่ะ รอมาเฮ้ย อ่ะต้นฝรั่งนะครับ มืดเลยกลับมาถึงบ้านมืดเลยนะครับผม อ่า ใครดูว่าแจงจะไปบุกทางกล้วยไหมครับผม นี่ก็เปิดไฟอยู่ส่องหน้าผมมากเลย <laughs> ดูแจงผ่านกล้องเอาก็แล้วกัน ไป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  รถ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 แอบรถหน่อย ไปมองก็ไม่เห็นแล้วนะครับ เฮ้ย ไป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  โอเค โอ้ เหมือนหน้าเลยครับผม ไป เอาใครมาเปิดประตูไว้แบบนี้มันก็เข้าทางสิครับผม โอ้ใครมาเปิดประตูไว้แบบนี้นะครับ โอ้ยเข้าทางหนูแจงเลย ไปแล้วไปแล้วนะครับผม ฮะ อ๋อเจอม้านะครับ เจอม้าบ่เนี่ยเอ้ขี่ม้ากลับๆนะครับผม ไป ไปอีกแล้ว อ่ะ เอาหายไปแล้วเอาชนโอ้โอ้แน่นเอาเอาติด เอาติดแล้ว ผมจะว่า เดี๋ยวนะ ผมเปิดแฟลชให้ดู นี่ ทุกคน เออ เข้าไม่ได้แล้วบอแจง อุ้ยติด อ๋อติดแล้วเฮ้ย เฮ้ยจีวะ อ๋อหนูก็เดินไปสิลูก เออ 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 ไหนอ่ะ เออเดินไปแล้วโอ้โหเจอกล้วยเยอะเลย เออ ผมก็ไปไม่ได้นะอู้ดูท้องติดเออโอเค อืม เออ อ๋อยัง โอ้ยวะ อะไร เออ เออจะเล่นผ้าใบตรงนี้ไม่ได้นะจ๊ะเออ เออ ดูสิ เปิดไฟก่อน อ่ะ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 ไหนไฟเออ อ่ะเดี๋ยวขอทางหน่อยครับ มันแคบครับโอ้โหดูครับผมคลังกล้วยของพวกเรานะครับผม อือหือดูกินกระจัดกระจายอ๋อ อ๋อ อ่ะดูนะครับผมเพียบเลยกล้วยพวกเรานะครับผม โอ้ อ่ะ เออเฮ้ยเฮ้ยว่าน่าคลั่งไว้เฮ้ย อ๋อโอ้หนูออกไปไม่ได้เลยลูก อ่ะเดี๋ยวเปิดก่อน มามา เร็วเลย มา อ๋อบุฟเฟ่เลยสิครับผมแบบนี้ อ่ะดูสิอ้าวมีการปัดออกด้วย เจ๊ มา โอ้กระจัดกระจายเลยนะครับกล้วยวันนี้ ดูกินเรี่ยราดมากเลยนะครับผม ใจเยอะมา มาเยอะจ้ะ อ่าเดินเหยียบไหมเหยียบด้วยอ่ะ ทั้งกินทั้งเหยียบ เยอะดีแล้วเด้อ อืม ตามรถนี้มันก่อน ตามรถนี้มันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ตามรถนี้มันก่อน เออ ออกมาแล้วเธอออกมาแล้ว อืมได้กล้วยมาด้วยนะครับผม อ่ะไป เชิญครับเชิญหลักของตัวเองนะครับผม ไปครับ อืม เดี๋ยวมา เธอได้ที่สุดจริงๆเลยนะแจง โอเคครับผมถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ตามสเต็ปเดิมนะครับเวลาเดินมาก็บุกคลังกล้วยนะครับก็วันนี้สบายนะครับมีคนเปิดประตูให้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายก่อนแย่ง บ๊ายบายยายจุ๊บแจง